อันขอนแก่นไหมจ้ะ เบิ่งฝนพรำ เนี่ยแหละ ปะปอเช้านี้มีแต่สิ่งสวยๆ งามๆ ธรรมชาติ ทั้งฝนทั้งทุ่งนา โอ้ย งามขนาด ประทับใจ หาจนอันอิหยังก็เอาเบิดซุแนว มีคอนเทนต์บัดนี้ ย้านบ่มีส่งพ่อใหญ่มาก อันพี่น้องทุกคนเด้อ ออกไปหาแต่เช้าๆ ยาม โอ้ย พี่น้อง ไปตากฝนหาคอนเทนต์เอ้ย ฝนตกใส่บัดนี้ หัวเปียกบัก ก้าวก่ายเพิ่นดอก เดี๋ยวเพิ่นสินั่นอีก สวัสดีค่ะ แม่น้องฟางตัง สวัสดีค่ะ ป้าหัวเปียกมาลอกมา ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ มาเป็นกำลังใจ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าไม่ใส่แว่นก็มองไม่เห็น จ้า สวัสดีค่ะ เป็นไงเนาะ ฝนตกไหมทางบ้านเนี่ย ตกบ่จ้า ฝนตกไหมคะ ทำมาหากินอะไรกันเนาะ ไปจัดมานำทางพี่น้อง เจอฝนอีก โอ้ย เปียกมา สู้ตายค่ะมื้อนี้ เฮ็ดจั่งใดก็สู้ เบิ่งแน่หัว คุณแม่ไปทำงานบ่ ทำงานบ่ ขับรถไปทำงาน ขับดีๆ นะคะ เด็กๆ ไปด้วยไหม เด็กๆ ซักก็ยังไม่แห้งค่ะพี่น้อง ผ้ายังซักไม่แห้งเลย ก็ทำไปทำไปเนาะ สวัสดีค่ะ น้องฟางตัง สู้ๆ ค่ะ ระพีพันธ์ว่าไงคะ ครูระพีพันธ์ ฝนตกบ่เนาะ เขาวงนี่ ฝนตกบ่จ้า ฝนตกหลายบ่ อันอยู่ทางพี้ก็ตกเด้อ ฝนทำไมไม่ตกทางนู้น ไม่ตกครับ อยู่ทางไหนคะเนี่ย คุณศรีเทพฝนไม่ตก ป้า ป้าฮ้อนด้วยมาเนี่ย ฮ้อนก็จะทนเอา มีเพื่อน FC อยู่ทางนู้นก็มีกัน บ้านโป่ง ราชบุรีกัน แต่ว่าอยู่ราชบุรี แต่ว่าอำเภออะไรเนาะ อ๋อ เนี่ย เสียงดัง เสียงดังมากเลยค่ะพี่น้อง ดังมากเลย อยากไปปลูกบ้านอยู่กลางทุ่งนาเด้ เถียงนาน้อยเนาะ มีทุ่งนาของเจ้าของ ปลากระบอนยุบยับยุบยับกระโดด โอ้ย คันแข้วเด้ <laughs> สนุก คันแข้วเด้ ยากเกินความสามารถดอก อ๋อ ปังปอนกับพี่จะมานอนนำบอกวันเนี้ย มัวแต่ไปหาคอนเทนต์เนาะ เพื่อพี่น้อง เพื่อชาวริว มาดูเด้ อันพู้นน่ะ ฝนก็ยังตกพร่ำๆ อยู่ เปียกกะบ่ย่าน ได้ขึ้นห้านหน่อยนึง เอ้า อันนี้ก็คือบ่ไปเนาะ ก็จะได้ตามๆ กัน บาดนี้มาบ่ฮอดเฮือนตกเปียกเบิด พี่น้องเบิ่งแต่เหลือโตนบ่ แต่เช้า ข้าวก็บ่ทันได้กิน แล่นหาแต่ของมาทำประตู ประตูก็อันห่างๆ ดอกจ้ะ มันเปิดปิดลำบากแล้ว เขาเพิ่งมาทำให้เมื่อวาน มันคล่อง เปิดคล่องหน่อย มากค่ะ ป้าพิษละถูกใจหลาย เช้านี้มา ออกไปทุ่งนา โอ๊ย โอ๊ย อิหยังกัด อันไปทุ่งนาแม่จ้าโอ้ยไปเจอรวงอยากไปปลูกบ้านอยู่กลางทุ่งนาเด้เถียงนาน้อยเนาะมีทุ่งนาของเจ้าของปลากระบอนยุบยับยุบยับกระโดดโอ้ยคันแขวเด้ <laughs> สนุก คันแขวเด้ ดูสวยงามโอ้ แสงเข้าปรับไอ้นี่เลยอ่ะพออันยกแขนดันก็หายไป โอ้ยเดี๋ยวพี่น้องลานแม่มนสวัสดีนะคะเช้าวันอันสดใส เบิ่งแน่อันเย่ต้อยกับไปหันบ่แม่นเอาแล้วติ <coughs> โอ้ยกระหม่อมคือสีบางแท้ <coughs> อัน ซักก็ยังไม่แห้งค่ะพี่น้อง ผ้ายังซักไม่แห้งเลย ก็ทำไปทำไปเนาะ สวัสดีค่ะน้องฟังตางสู้ๆค่ะปล่อยฝนหนาๆจ้ะ ทั่วฟ้าเลยมองไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยจ้ะ ปล่อยฝนหนาๆมันเป็นฝนที่ต่ำแล้วค่ะเหมือนกับเจอลมก็ไม่หวั่น ขวากหนาม อะไรก็ไม่หวั่นไปอย่างเดียวลุยอย่างเดียวค่ะ รอไม่ไหวส่งกำลังใจให้นะคะป้าแม่น้องฟังตังขอบคุณมากๆค่ะ ฉันใดฉันนั้นนะคะขอบคุณอีก ทำไปบืนไป อันไปหาตะคอนเทนต์มือหนึ่งมือหนึ่งดอกหมู่บ้านก็ไปตลาด มาทำประตูบ่ มนชัยเข้ามาทำประตูแล้วเธอ โอเคเลย ทำนานบ่นี่ คุณแม่ไปทำงานบ่ ทำงานบ่ขับรถไปทำงานขับดีๆนะคะเด็กๆไปด้วยไหม เด็กๆสีเทพอหย่างล้อไอ้แว่นตาไปใส่บัดนี้หาแว่นก่อนบัดนี้ห่วยพอแว่นไม่มีก็กลายเป็นคน โอ้ย มนอัน ธัญมนก็ขึ้นแล้วตัวนี่ธัญมน ธัญมนก็ขึ้นแล้วแต่คอนเทนต์อ้อมบ้านอ้อมเมืองอยู่ใกล้โตไปหมดแต่ว่าไกลๆอยู่ในบ้านนี่เอาเก็บไว้ก่อนไปหานอกบ้านเด้อพี่น้องเด้อเจอลมก็ไม่หวั่น ขวากหนาม อะไรก็ไม่หวั่นไปอย่างเดียวลุยอย่างเดียวค่ะ โอ้ยพี่น้องไปตากฝนหาคอนเทนต์เอ้ยฝนตกใส่บ่นี่หัวเปียกบัก ข้าวกำลังออกรวงสวยเลยค่ะ ทุ่งนาอีกโอ้ย ทุ่งนาสวยงามฝนก็ตกพรำๆเนาะเจออยากไปปลูกบ้านอยู่กลางทุ่งนาเด้เถียงนาน้อยเนาะมีทุ่งนาของเจ้าของปลากระบอนยุบยับยุบยับกระโดดโอ้ยคันแขวเด้ <laughs> สนุก คันแขวเด้ละบัดนี้เฮ็ดให้มันแล้วซะก่อน โอ้ยพี่น้องมักแห้งฝนไหม มักฝนตกจ้ะ มันมีอะไรก็บ่เป็นหยังเพื่อนฝนตกมาแห้งแล้วเด้ค่ะแบบพรมลงมาแห้งๆไหมพี่น้องเบิ่งอันพรมมาแห้งๆแต่ว่า มันเดี๋ยวอย่างนี้สวัสดีนะคะตรงนี้ต้องลงก่อนแล้วนะคะเสียงดังค่ะ เสียงดังมากเลยค่ะ ล่ะ ลุยเลย สวัสดีค่ะ คุณคำมาน คุณอันอวยมาทางพี่ล่ะ เบิ่งแน่เสื้อผ้าหน้าผม หัวเสยหน้าผากเงินล้านเลยเนี่ย รีบเตรียมตัวขึ้น 10 โมงค่ะ โอ้ย 10 โมงเหรอคะ อันนี้กี่โมงแล้ว โอเค โอเค รับทราบ รับทราบ เดี๋ยวอย่างนี้ สวัสดีนะคะ ตรงนี้ต้องลงก่อนแล้วนะคะ เสียงดังค่ะ เสียงดังมากเลยค่ะ เอ้ย ตาย อันนี้เขามาทำประตูหน้าต่าง ทำประตูให้ ประตูก็ สีเทพ อีหยังเนาะ ไอ้ แว่นตาไปใส่บัดนี้ หาแว่นก่อนบัดนี้ ห่วย พอแว่นไม่มีก็กลายเป็นคน ตกแฮงคัก มื้อคืนตกแฮง เช้ามาก็เมฆลอยมาบางๆ ลอยมาลอยมาก็ตก อ่านไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เบิ่งฝนแน่จ้ะ ธรรมชาติให้มาเนี่ยนี่ จะมาพรมพื้นให้เย็นชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวก็ได้ตามกันไปดูดอก คุณศรีเทพไม่ตกครับ เป็นยังไงเนาะ ยังอยู่ไหมเนาะ ไม่นานเนาะ ประมาณกี่ชั่วโมงเนาะ เอาเลย ลุยเลย ลุยเลยค่ะ วันนี้เช่าไก่เพิ่นดอก เดี๋ยวเพิ่นสินั่นอีก สวัสดีค่ะ แม่น้องฟางตัง สวัสดีค่ะ ป้าหัวเปียกมาลอกมา มัวแต่ไปหาคอนเทนต์เนาะ เพื่อพี่น้อง เพื่อชาวริว มาดูดิ อันพู้นน่ะ ฝนก็ยังตกพร่ำๆ อยู่ เปียกกับบ่ย้านไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เบิ่งฝนแน่จ้ะ ธรรมชาติให้มาเนี่ยนี่ จะมาพรมพื้นให้เย็นชุ่มฉ่ำ แม่มนจ้า สู้จ้า สู้ สู้ สู้ไม่ถอย สู้ไปนำกัน ล้มแน่ก็ลุกขึ้นเอาตัว ล้มแล้วก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็ไปต่อตัว 4 ทุ่ม ก็ไปนั่งเบิ่งฟังคนนั้นไลฟ์คนนี้ไลฟ์ ไลฟ์เสร็จเราก็บ่ทันได้อะไรเลย คือครีเอเตอร์บ่มีเลย เอา ข้าวกำลังออกรวงสวยเลยค่ะ ทุ่งนาอีก โอ้ย ทุ่งนาสวยงาม ฝนก็ตกพรำๆ เนาะ เจอแต่คอนเทนต์อ้อมบ้านอ้อมเมืองอยู่ใกล้โตไปหมด แต่ว่าใกล้ๆ อยู่ในบ้านนี่ เอาเก็บไว้ก่อน ไปหานอกบ้านเด้อพี่น้องเด้อ แต่คอนเทนต์อ้อมบ้านอ้อมเมืองอยู่ใกล้โตไปหมด แต่ว่าใกล้ๆ อยู่ในบ้านนี่ เอาเก็บไว้ก่อน ไปหานอกบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวก็ยังไม่กินก็ทนเอา ขอให้ได้คุยได้ไลฟ์ก่อน โอกาสดีๆ พี่ๆ ข้าวก็ยังไม่กินก็ทนเอา ขอให้ได้คุยได้ไลฟ์ก่อน โอกาสดีๆ พี่ๆ ก็เบิ่งเจ้าของดูแลสุขภาพร่างกาย ตัวเองเท่านั้นเป็นที่พึ่งแห่งตน อันผู้อื่นจั่งพึ่งทีหลังเนาะ ไม่นานเนาะ ประมาณกี่ชั่วโมงเนาะ เอาเลย ลุยเลย ลุยเลยค่ะ วันนี้แต่ก่อนราชบุรีไปตลาดศรีเมืองเนี่ยค่ะ ตลาดศรีเมืองไปซื้อผลไม้ สมัยอยู่กรุงเทพมาขาย โอ้ย สนุก ฝนตกบ่ค่ะ กูเห็นแล้ว แว่นอยู่นี่ แว่นอยู่นี่ ฝนตกไหมคะ คุณศรีเทพ เอ๊ะ ไอ้ตรงนี้ทำไมไม่วิ่ง ล้มแล้วก็ลุก อันผู้ใดมีกำลังใจ มีกำลังกาย กำลังหลายๆ อย่างมาดึงประพิษ พ่มๆ สิเป็นตานอนดีคือหยังนี่เด้ โอ้ย ได้คอนเทนต์ส่งแล้ว ได้ไลฟ์แล้ว ก็บ่ย้านแล้วบัดนี้ สิอันกินข้าวจักโมงจักยามก็แซ่บ เดี๋ยวอย่างนี้ สวัสดีนะคะ ตรงนี้ต้องลงก่อนแล้วนะคะ เสียงดังค่ะ เสียงดังมากเลยค่ะ มาทำประตูบ่ มนชัยเข้ามาทำประตูแล้วเธอ โอเคเลย ทำนานบ่นี่ อีก